สนับสนุนโดยซีมากรีน
อ้าวนักศึกษาใหม่หน้าตามอาจารย์มาเร็ว เร็ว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 หญิงอยู่ฝั่งหญิงชายอยู่ฝั่งชายชายยืนฝั่งนี้
ครับครับ
อ่า เร็ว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  มากันครบหรือยัง
ครบแล้วครับ
วันนี้ รับนักศึกษาใหม่ก็ต้องชี้แจงกฎข้อระเบียบในการพักหอพัก นะฮะ ห้ามไม่ให้นักศึกษาชายเนี่ยเข้าไปข้องเกี่ยวกับหอพักหญิงโดยเด็ดขาด แล้วก็นักศึกษาหญิง ห้ามเข้าไปหอพักชายเด็ดขาดเหมือนกัน ถ้าใครฝ่าฝืน ถูกจับได้ครั้งแรกจะถูกปรับหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้ายังฝ่าฝืนอีกครั้งที่สอง สองร้อยบาท และถ้าถูกจับได้เป็นครั้งที่สาม ห้าร้อยบาท อ่ะ มีนักศึกษาคนใดสงสัยไหม
เออ อาจารย์ครับ
อืม
ผมขอถามสักนิดนะครับถ้าผมจะเหมาจ่ายทั้งปีค่าเข้าไปในหอหญิงเนี่ยครับผมจะต้องจ่ายค่าปรับเท่าไหร่ครับ
นี่ใจคอกะจะเหมาทั้งปีเลยเหรอ ได้ได้ได้ อ่ะยาย่ามานี่เร็ว
ค่ะ มีอะไรล่ะคะ
นี่ ยาย่าเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านอันนี้ไม่ต้องเหมาเข้าได้ทั้งปียาย่าฝากตัวกับพี่เขา
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ มาได้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าห้องยาย่าไม่เคยล็อกหน้าต่างก็ไม่เคยปิดมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
เฮ้ยยาย่าหรือยาฆ่ายา
อ่ะไปไปดูแลพี่เขา
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
เฮ้ยพวกเราหลบก่อน
ไปไล่
ครับครับดีๆนะอาจารย์นะมีอะไรก็เรียกแล้วกันนะ
ไม่มีฮาวฮาฮาวใส่หัว มา
ไอ้รู้เรื่องไอ้ต่อยว่าโอ้เบลอ
อยู่กองแม่นาง
อะไรคะ
ลือกำลังรู้ตัวไหม เมื่อกี้ช่วงที่ลือเดินผังอ้วไปเนี่ย เหมือนมีเงาแห่งความอัปยศอกสูกำลังติดตามและลุมเล่าในตัวของลือ นี่ลือกำลังจะถูกผัวนอกใจใช่ไหม
ไอ้ยะ พ่อหมอจินแส พูดอย่างกับตาเห็นน่ะพี่หมอพี่หมอช่วยฉันได้ไหมอ่ะตอนเนี้ยพี่บ่าวอ่ะกำลังนอกใจฉันพ่อหมอทำอย่างไรก็ได้ให้เขากลับมารักมาหลงฉันเหมือนเดิมนี้
อื ถ้าลือนะอยากจะให้ผัวกลับมารักมาหลงอ่ะไม่ยัก
ทำยังไงคะ
อ้าวเอานี่ไป นี่เอาไปเลย
โอ้นี่มีดอาคมแค่เอาไปบูชาผัวก็จะกลับมารักมาหลงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เอ้ย มีดอาคมบ้าบออะไรของลือมีดธรรมดานี่แหละลือก็เอาไปปักคอตายแล้วก็ไปเกิดใหม่อ่ะผัวอาจจะได้รักได้หลงอ่ะหน้าตาจะดีกว่านี่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า <laughs> อะไรวะ
บ้าหมอใครที่ไหนก็จะฆ่าตัวเองไม่มีวิธีอื่นเลยอ่ะ
ถ้าวิธีอื่นนะมันก็มีนะแต่ก็มันมีปัญหาตรงที่ว่า แหมลือจะสู้ราคาไหวเหรอมันค่าใช้จ่ายมันสูงนะ
ถึงสูงแค่ไหนฉันก็สู้
ลือสู้เหรอ
ใช่
อ่ะถ้าลือสนใจนะอ่ะนี่เดี๋ยวก็จะให้ดูกล่องนะอ่ะนี่ ลือเห็นไหมเห็นนี่ไหม
เห็นค่ะ
นี่แหละเห็นจุกที่เห็นบงไม้หน้านี่ไหม
ค่ะ
นี่เป็นจุกมงคลจุกแห่งความเสน่หานะถ้าลืมมีจุกไฟบงใบหน้านี่แล้วนะลือน่ะผัวจะรักผัวจะหลงจะมีสิริมงคลจะร่ำจะรวยมีลูกหัวปีท้ายปีนะ
เอาแบบนี้เลยค่ะเอาแบบว่ามีเสน่ห์เยอะๆไอ้ผัวรักผัวหลงก็เห็นก็รักก็หลง
แต่เอาแบบว่าโง่หัวไม่ครึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวเอาตามนี้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวอ้วนเนี่ยจะปลูกไฟให้กับลือนะจะได้เป็นมงคลผัวจะได้รักได้หลงนะ
ใช่ค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
พี่บ่าวจะได้รักได้หลงฉันคนเดียว
อ่าไม่ไม่อยากไม่อยากไม่อยากอ่า
ต้องต้องทำยังไงคะ
ลืออยู่เฉยๆเลยแล้วทำหน้าตรงๆเดี๋ยวลืออ้วนจะจับกลางให้นี่นี่คือว่างเสกนะอัวก็เป็นวิธีปลูกไฟนะ <coughs> นะไฟแรกเลยไฟสำคัญเลยคือไฟร่ำรวยก็นี่ต้องเป็นไฟที่จากกลางหน้าผากนี่นี่นี่ไฟกลางหน้าผากไฟต่อไปนี่นี่เป็นไฟทางด้านซ้ายไฟนี่เป็นไฟทิศตะวันออกนะอ่าและต่อไปก็เป็นไฟทิศตะวันตกนี่อ่าไฟตรงนี้สำคัญมากไว้เวลาพูดกับผัวนะมันจะได้ผัวรักผัวหลงนี่ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยอ่าแล้วมันก็ต้องมีคู่กลางต้องมีนี่ด้านขวาด้วยนี่ต้องมีด้านขวาด้วยนี่หลังจากนั้นมันก็ต้องมีเขาเรียกเสน่ห์ปลายจะงอย
ได้ค่ะ ฮะ เสน่ห์เคยได้ยินแต่เสน่ห์ปลายจวัก
ปลายจวักนั่นมันกระบวยอันนี้มันอยู่ตรงปลายจมูกเขาเรียกปลายจะงอยนี่มันอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยนะอันนี้สำคัญมากเลยมันจะอยู่ตรงช่วงนี้นี่นี่มันอยู่ตรงนี้และจากนั้นถ้ามันแยกกันอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อ
เราต้องทำให้ดึงมาอยู่รวมกลาง
ขาดึงเลยขาดึงเลย
นี่มันต้องนี่เริ่มจากทิศตะวันออกมาเลยนี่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 มาจากชลบุรีเลยนี่นี่จากชลบุรีนี่เข้ากรุงเทพเลยนี่นี่เข้ากรุงเทพสู่สู่ตะวันตกก็คือไปนี่จังหวัดตากนี่มาทางนี้เลยนะจังหวัดตากไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวัดตากเหรอคะ
อ่ะ
สงสัยตากไม่แห้งเหม็นเหม็น
ไม่เอาใช่ไหมใช่ไหมเก็บเลยไม่ต้องทำ
เอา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 ข้าผัวจะได้รักจะได้หลง
เรื่องที่ปัญหาเยอะ
ค่ะ
ต่อไป ต้องจากทิศอุดร อุดรนี่ต้องผ่านของแก่ง นี่
อืม
ทางตาคีนี่นี่มานี่เลยนี่ขวางมานี่อ่าแล้วหลังจากนั้นนี่จากทิศตะวันตกเอาจากตะวันออกนี่พามาทิศใต้เลยนี่เข้าทิศใต้ทิศใต้ใต้ใต้ก็ครึ่งเหนือไปครึ่งเหนือไปเที่ยวก่อนนะไปปลายไปเที่ยวปลายอ่า
อืม อืม เอออากาศหนาวดีค่ะ
อากาศหนาวใช่ไหม
ค่ะจบจบ
ทีนี้ก็ต้องจากเหนือแล้วลงใต้
โอ้ยไปเที่ยวสงขลาเลย
นี่ นี่ไปลงใต้นี่นี่มันต้องเรียกผ่าปาก
ค่ะ
นี่ผ่าปากนี่ผ่าปากนี่แต่มันต้องล้อมกรอบไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผัวหนีไปที่อื่น
อืม โอ้ย
เขาต้องล้อมกรอบล้อมกรอบที่ต้องพังตาต้องอยู่ในการดูแลของเราตลอดนี่มานี่เลยนี่ตีวงมานี่นี่ตีวงโอบล้อมโอบล้อมแล้วตีกรอบ ตีกรอบ โอเค
เสร็จแล้วเหรอคะ
ไม่น่าเชื่อนี่พูดตรงๆเลยนะพอลือได้ไฟมงคงไปแล้วเนี่ยแค่เห็นหน้าลือเนี่ยว่าอยากจะพีกายให้กับลือเป็นผัวลือเลยนะเนี่ย
หมอคะฉันตื่นเต้นมากเลยขอกระจกได้ไหมคะมีไหมคะ
เอามีสิอ่างนี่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 อ่ากระจกอ่า
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ ก็นี่ไงตัวลือดูดีๆส่องหน้าตัวเองดูดีๆ
ไอ้ยาแล้วไหนบอกว่าเป็นหวยกันเนทำไมอยู่เหมือนกับไอ้แมงมุมเลยอ่ะ
เอาก็นี่ไงเขาเรียกมงคงสไปเลอร์แมง นี่แหละผัวจะรักผัวจะหลงผัวจะไม่หนีไปไหนเพราะหน้าลือล้อมกรอบไปหมดแล้ว
รักกันอะไร ฮะทำหน้าฉันเล็กแบบนี้แล้วผัวที่ไหนจะจะมารักมาหลงเอาเงินค่ารักษาหน้าฉันมา
ไอ้ใจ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 ไอ้ไอ้ไอ้แล้วแล้วใจเย็นๆนะ
เอาเงินฉันมา เอาค่ารักษาฉันมา
ใจเย็นๆนะ
อุ้ย โอ้โอ้ แม่เจ้าประคุณเอ้ย นี่ถามจริงๆเถอะนี่คนหรือนางฟ้าครับเนี่ย
นั่งนั่งเห็นไหมเห็นไหม
ไม่น่าเชื่อเลยอะตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นเลยว่ามีใครที่จะมีเสน่ห์มากมายขนาดนี้ แค่ผมเห็นผมก็รู้สึกชอบเลยอะครับ
ว้าว จริงป่ะ
จริงแท้แน่นอนบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องหมาเอ้ย ท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นมีใครมีเสน่ห์เท่าคุณมาก่อนเลยครับ บอกตรงๆนะพอเห็นคุณแล้วผมอยากจะงับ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 เลยอะ
พูดจริงตลอดเลยอะพ่อหนุ่มอ่ะ
ที่ผมพูดไปคุณไม่เชื่อเหรอครับ
เชื่อสิแหมหลักฐานตนโต
ไงได้ผมไหม
ขอบคุณมากเลยนะคะแหมมันได้ผลตันตาจริงๆนะคะ
ฮะ
เอาไปเลยค่ะพ่อหมอค่ะไม่ต้องตนนะคะเอ๊ะขอบคุณมากนะคะ
จ้าจ้าจ้า
พ่อหนุ่มจ๋า
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปหาที่เงียบๆทำอะไรดังๆกันดีกว่าไหมอ่ะ
เออไม่ทราบว่าไปหาที่เงียบๆทำอะไรดังๆแล้วมันดังยังไงครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหาอะไรกินกันแพงๆสักบาทหนึ่ง
โอ้ยมันจะแพงไปเปล่าครับคุณผู้หญิง
ว้ายไม่แพงหรอกแก้เนี่ยขนหน้าแก้งยังไม่ร่วงเลยไปเถอะค่ะ
เฮ้ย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 
อาหมาย อยู่ไหนวะ นี่นะให้มันมาซื้อชายแป๊บเดียวเนี่ย ไอ้นี่นี่มันทะเลทลายสิวะเฮ้ย
เฮ้ย อาหมวย
ฮะ เรียกอ้วนเหรอ
ก็เรียกเลือสิ
มีอะไร
ถ้าอ้วทายไม่ผิดอ่ะตั้งแต่เล็กจงโตน่ะ ลือเนี่ยยังไม่มีผัวใช่ไหม
ไอ้ยะ
อันนี้อ้วพูดถูกไหมเนี่ยฮะแล้วอ้วบอกได้เลยนะ เลือไม่ใช่แค่ตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็ยังไม่มีผัวต่อไปในอนาคตภายภาคหน้าชาตินี้ลือก็หาผัวไม่ได้
ไอ้ไอ้สิงแส
อะไรวะ
ลือรู้เลยเหรออ้วนยังไม่เคยมีผัว
อัวนี่นะดูตามโงเห้งหน้าตาของลือแล้วโดยเฉพาะผิวพรรณของลือ ผิวพรรณของลือลือรู้ไหมว่าตอนเนี้ยลือเนี่ยกำลังโดงราหูอมเอาไว้ บอกได้เลยนะเงาลือยังสวยกว่าตัวลืออีก นี่ลือนี่ลือมากับเงาลือมากับตัวเองนะฮะ
นี่ตัวอ้วนนะไม่ใช่เงา
นี่ตัวลือเหรอนี่อัวบอกได้เลยนะถ้าผิวพรรณลือยังเป็นอย่างนี้อยู่นะลือรู้ไหมว่าตอนเล็กๆกับตอนที่ลือคอกออกมาช่วงนั้นช่วงตกฟากไง แล้วที่ลือคอกออกมาก็มีราหูเนี่ยอมลือเอาไว้ตั้งแต่เล็กโอ้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจงลือเติบใหญ่จงโตจงใหญ่จงยาง
ยังไม่ยาง
ฮะ
ใหญ่อย่างเดียวแต่ยังไม่ยาง
เออนางแหละและลือรู้ไหมกว่าตอนเนี้ยราหูกำลังอมตัวลือไว้อยู่และกำลังจะไปอมพระอาทิตย์พออมพระอาทิตย์เสร็จแล้วก็ อมดวงจันทร์ไว้เป็นอาหารกลางคืน
สิงแสบอกตรงนี้ราหูกำลังอมอ้วอยู่เหรอ
ถูกต้องแล้ว
มึงอมตรงไหนอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องยังมีหน้ามาถามว่าอมตรงไหนสภาพดำขนาดนี้คงอมทั้งตัวแล้วล่ะ เอาอย่างงี้นี่นั่งกอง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 เอ
จริงเหรอ
อ เอาเอางี้งี้เดี๋ยวว่าดูราศีดูดวงให้ลือแล้วกันนะลือเกี่ยวบางอะไรปะ
เออวัง
ลือเกี่ยวบางอะไร
วัง
เออบอกว่ามา
วังวังนี้วังอะไรอ่ะ
วังนี้วังวังพุก
วังพุธว่าเกิดวันพฤหัส
อ่า อ๋อเกิดวังเมื่อละหักนะปีปีเกิดปีอะไรวะ
ปีปีนี้ปีอะไรอ่ะ
ปีนี้ปีกาย
ปีกาย ปีกาย
อ๋อปีนี้ปีมังกร
ปีไทยอ่ะ
อ๋อปีชวก
อ๋อ
ช่วง
โอ้กบกบกับปีฉลู
อ๋อชา ไม่ไม่ใช่ช่วงนะ
ฮะปีฉลู
เอากระปีชาหลูอ่าชาหลัวนะเดืองเดืองเดือง
อ่า เดือง เอ็งเดืองเดืองอะไรวะเนี่ย
เดืองเดืองยี่
เดืองยี่นี่มังเดืองอะไรวะ
อืมเดืองยี่กับกุมภามกรากุมภามีนา
โอ้กึกเมษาน่ะ
นี่อะไรวะ ชาหลูโอ้โหตายแล้ว
ชาลู ชงไหมชงไหม
โอ้ชงสิชงชงตั้งแต่เช้าแล้ว แม่ลือรู้ไหมนี่ราศีเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ขอดูลายผิวลือหน่อย
เขาไม่แต่มีลายดูลายมือ
โอ้โหเลือดูลายมือไม่บอกเอาเงี้ยดูลายท้องเลยดีกว่า
โอ้ย จะดูอย่างนั้นเลยเหรอมันมันละเอียดมากเลยนะถ้าจะดูลายท้องอ่ะ
เอาดู ดูลายผิวของลือก่อน โอ้โห ดูไกลๆมันเหมือนจะดีนะแต่ดูใกล้ๆนี่ตาปุ่มตาป่ำเยอะมากเลยเนี่ยนะ ตะกุงลือมีใครเป็นขี้เรื่องมาก่อนมั้ยเนี่ย
ไม่มีอ้วนี่นี่นี่อ้วเป็นคนที่ลำอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้ว
นั่งไงนะผิวลืออย่างนี้นะอ้วบอกได้เลยนะชักนี้ลือก็หาผัวไม่ไล่นะถ้าลืออยากจะมีผัวนะเอางี้ เดี๋ยวดูตำราก่อนนะ <coughs> อ่ามันต้องอย่างนี้เลยแต่มันค่าใช้จ่ายมันสูงมากเลยนะลือจะไหวเหรอ
โอ้โหนี่ลือไม่ต้องมาพูดเรื่องเงินเรื่องทองโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย
อ้วว่าพูดถึงดีกว่านะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
โอ้โหนี่นะเรื่องเงินกับอ้วนนะบอกเลยว่าอ้วนมีไม่รู้จักเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เลย
โอ้โหมีไม่รู้จักเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
แล้วสรุปแล้วลือลือมีเท่าไหร่วะ
ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันไม่เคยนับ
มันมีเยอะอะสิ
มีเยอะมาก
อ้าวจะช่วยเป็นวิทยาทานให้หรือสักครั้งแล้วกันนะเอาอย่างนี้
แต่ว่า สิงแส
ว่า
แก้ได้นะ
แกอะไรเนี่ยน้อง
เหรอ
หรือต้องใช้วิธีนี้
แก้ไล่หรือมาแก้รังแคหรือยังไม่ไล่เลยอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกันอันนี้มันไม่เกี่ยวกับราศีอันนี้มันเกี่ยวกับความสกปรกของอัว
อ้าววิธีแก้เป็นยังไงว่าสู้
หรือต้องเอาของมงคลไปบูชาที่บ้านเจ็ดวันเจ็ดคืน
ของมงคล
ถูกต้อง
ของมงคลนี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือ มีหยก
มีหยกให้อ้วเอามีหยกไปบูชา
ถูกต้อง
ก็ไม่ได้บูชาหยกไม่ใช่หรอ
นั่งไงหรือแสดงว่าไปโดยไอ้พวกสิงแสทั่วไปเขาหลอกเอาเล่ารู้รู้ไหม
โอ้ยังไม่เคยโดนสิงแสหลอกเอายังไม่เคย
ไม่ใช่หลอกเอามาครับแบบว่าหลอกลวงเอาเงินลือไปอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
หยกที่เขาเขาเอามาให้ลือนะมันเป็นปกติ
เอาเหรอ
อันนั้นมาเป็นของปลอมใครจะเอาหยกของแท้มาให้ลือ
ว่าที่สัวตาน่ะ
มีหยกนี่สินี่ของแท้นะ อันนี้ของแท้แน่นอนและมีหยกทุกเส้นนะว่าลงอาคมไม่หมดแล้ว ของแท้เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบนี่เดี๋ยวหยิบหยิบของมงคลอย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยวว่าขอเวลาทำพิธีก่อน <coughs> วังเสียละเคียข้าสาวะ วังเสียงนะคะเสียเสียวะ เอาดาบไว้ เฮ้ยแย่แล้วบังไว้บังไว้บังไว้ วังเสียลายเคียเอา อ่า เรียบร้อย
นี่คือทำพิธีแล้วเหรอ
เปล่าว่าจุกให้มันสุกก่อนจะได้กินไว้
อ๋อ
อ้าวไม่จุกได้เอาไปใช้ได้ยังไงวะ
อืม
อ้าวหรืออยากมีผัวใช่ไหม
อยากโอ้อยากมี
นึก หรือแบมือไว้ นะแล้วเดี๋ยวอ้วจะเอามียกนะสองกล้อง
อืม
วางไปบนฝ่ามือของลือ
อืม
แล้วลือก็หลับตานะแล้วก็ลือนึกถึงภาพของผู้ชายในฝันของลือ
อือฮึ อือฮะ ไล่ไล่
นะนึกภาพนะอย่าไปนึกท่านะ รู้ไหม
<laughs> นึกภาพอย่างเงี้ยเหรอ
เออนึกภาพอย่างอย่าเพิ่งนึกท่าอ่ะ
โอ้ไม่เคยนึกอยู่แล้วท่าน่ะ
อ่ากำเอาไว้
อืม จำไว้
กำไว้แล้วก็หลับตา
หลับตา
แล้วก็อธิษฐานนึกถึงผู้ชายในฝันของลืออ่า
โอ้ต้องร้องเพลงไหม
เอาหรือต้องร้องร้องเพลงอะไรวะ
ผู้ชายในฝังอะต้องร้อง
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องเอาแค่นี้จังเลียวแล้วอ่ากำไว้แล้วนะหลับตาแล้วนะอธิษฐานจิตไว้เฮ้ยพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เฮ้ยว่าไม่ได้บอกลือ มา <coughs> พร้อมหรือยัง
อันนี้รีบถามใครอ่ะ
ก็ถามลือพร้อมหรือยัง
อ๋อ ว่าพร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วนะ กำละอธิษฐานนับหนึ่งสองสามแล้วก็ลืมตาขึ้นผู้ชายในฝันก็จะมาปรากฏต่อหน้าลืออ่าเก็บตัวนะ
ฮ่าฮ่า
หนึ่ง สอง สามลืมตาไล่